อ่าน price action ไม่เป็นคุณก็สามารถเห็นกำไรได้ด้วย indicator ตัวนี้ ดูคลิปนี้ให้จบคุณอาจจะพบกำไรที่คุณตามหาอยู่ก็เป็นได้นะครับ และต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในการลงทุนหรือการเก็งกำไรในการเทรด Forex และทองคำเป็นเพียงการแบ่งปันเทคนิคเพื่อเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครับ จาก EP ที่1นะครับเราใช้ EMA นะครับเป็นเงื่อนไขในการแบ่งเทรนแล้วก็ใช้ price action นะครับที่สวนทางกับทิศทางของเทรนเป็นจุดที่ใช้ตี trend line นะครับเมื่อเกิดการทำลายโครงสร้างย่อยที่สวนกับทิศทางของ EMA นะครับแล้วกราฟก็สามารถเคลื่อนที่กลับไปในทิศทางของเทรนเราก็ take action มาดูใน EP นี้นะครับเราจะใช้ price action ในการ confirm ทิศทางตามทิศทางของเทรนโดยมี EMA เป็นตัวแบ่งเทรนเช่นเดิมนะครับแต่เราจะเสริม indicator เข้าไป 1 ตัวนะครับเพื่อให้เราสามารถดู price action ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับโดยวันนี้เราจะใช้เงื่อนไขของ price action ที่เรียกว่า engulfing เข้ามาช่วยในการเทรด ส่วนคำถามที่ถามว่า engulfing คืออะไร ก็สามารถกลับไปดูใน EP ก่อนหน้าได้นะครับ ผมได้ทำคลิปอธิบายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ indicator ที่เราจะมาเสริมในวันนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ พิมพ์คำว่า engulfing pattern นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งหน้าตาของ indicator นะครับอาจจะดูลายตานิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็น indicator ที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับ indicator ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่แจ้งสัญญาณเมื่อเกิด price action ในรูปแบบของ bullish และ bearish engulfing นะครับ เมื่อแท่งเทียนฟอร์มตัวเป็น bullish หรือ bearish engulfing เขาก็จะแจ้งสัญญาณขึ้นมาให้เห็นแบบนี้อย่างชัดเจนเลยนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเงื่อนไขก็คือกราฟขึ้นมายืนนะครับเหนือเส้น EMA ของเรานะครับ เมื่อขึ้นมายืนเหนือเส้น EMA เทรนเขาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เมื่อเกิด bullish engulfing เขาจะเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับ bullish engulfing เราสามารถ take action buy ได้เลยนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ โดยวาง SL ไว้ที่เส้นฟ้านะครับ อย่างนี้นะครับ ก็เก็บระยะ TP 1 ต่อ 1 เท่าหรือมากกว่านั้นนะครับ หรือจะไปเก็บเมื่อเขาเกิด bearish engulfing แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น TP บริเวณนี้นะครับ 2.2 เท่า หรือใครที่ทนระยะไม่ได้นะครับ เก็บ TP 1 เท่าก็พอนะครับ เมื่อเก็บ TP 1 เท่านะครับ ก็จะมีเงื่อนไขอีกนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมี bullish engulfing อีกนะครับ ก็ take action buy นะครับแต่ SL ที่เส้นฟ้าเช่นเดิมนะครับ เก็บ TP 1 เท่าได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วน bearish engulfing นะครับที่เขาเกิดอยู่นะครับแบบนี้นะครับ เราจะไม่ take action sell แต่อย่างใดนะครับ เห็นไหมว่าถ้าเกิดว่าเรา take action sell นะครับ เราจะโดน SL บ่อยมากนะครับ เพราะว่าเราสวนเทรนนั่นเองนะครับ ถึงจะมีบางครั้งที่กำไรอย่างจุดนี้นะครับ หรือกำไรแบบจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ก็ทำให้เราเสี่ยงอยู่ดีนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่า bearish engulfing กลุ่มนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ถูกทำลายเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะ take action buy อย่างเช่นแท่งนี้นะครับทำลาย bearish engulfing ได้นะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ เราก็ใช้ EP 1นะครับ เทรดก็ได้นะครับ ตีแบบนี้ลงมานะครับ เมื่อกราฟเบรกขึ้นไปยืนได้นะครับ เราก็ take action buy นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็เก็บระยะตามความอดทนของเทรดเดอร์ได้เลยนะครับ ขั้นต่ำก็คือให้เก็บ TP 1 เท่านะครับ เกิด bullish นะครับ ก็เปิด buy take action ให้จบไปทีละไม้นะครับ อย่าไป take action ติดๆกัน นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยถ้าขึ้นไปนะครับกราฟเนี่ยมันยังไม่สามารถขึ้นไป TP ได้นะครับเมื่อเกิด bullish engulfing เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเพิ่มไม้เข้าไปนะครับถ้าเราเพิ่มไม้เข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสที่เราจะขาดทุนได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็ต้องปล่อยไปนะครับจะเห็นว่าชุดนี้เป็นชุด sideway นะครับเขาก็มีการสวิงแบบนี้นะครับ EMA มีความชันต่ำนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเกิด bullish engulfing อีกนะครับตรงจุดที่เราเข้านะครับจุดแรกนะครับบริเวณนี้นะครับแล้ว SL ไว้ที่จุดนี้นะครับตรงเส้นสีฟ้าแท่งนี้ลงมาเคลียร์นะครับพอโดนแท่งนี้ลงมาเคลียร์เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ค่อยมาเข้าไม้ที่ 2 ตรงจุดนี้นะครับเกิด bullish engulfing นะครับก็เข้า buy นะครับกราฟก็วิ่งขึ้นไปได้ไกลเช่นเดียวกัน ก่อนจะไปดูเงื่อนไขฝั่ง sell นะครับถ้าคุณชอบระบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง 2K Trading ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับก็จะสังเกตว่าถ้าเราเข้าตาม bullish engulfing นะครับจุดนี้ก็โดน SL นะครับจุดนี้ก็กำไรนะครับก็จะสลับกันไปแบบนี้นะครับจุดที่ปลอดภัยสำหรับการ take action ด้วย bullish engulfing นะครับก็คือใกล้ๆเส้น EMA ของเรานั่นเองนะครับก็สามารถกลับไปดูวิธีการเทรดด้วย EMA ใน EP 1 ได้นะครับและในส่วนที่ว่าเราทำไมต้องใช้ price action เข้ามาเทรดนะครับก็ดูใน EP 2 ได้นะครับตรงจุดที่ bullish engulfing เกิดใกล้เส้น EMA นะครับก็จะเป็นจุดที่สามารถทำกำไรได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเราเข้าแล้วเรามี SL เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับเวลาเราโดน SL เราก็จะโดนน้อย อย่างจุดนี้นะครับ bullish engulfing แต่ว่าเป็น bullish ที่มี volume น้อย เราก็คัดสรรนะครับเพื่อที่จะไม่เข้านะครับจุดนี้ก็สามารถเก็บสั้นได้นะครับอย่างกรณีที่ bullish engulfing อยู่ห่างจากเส้นสีฟ้ามากจนเกินไปนะครับก็ให้ SL ที่ low ของ PA นะครับอย่างเช่นจุดนี้นะครับแล้วก็ buy แล้วก็ SL ที่ low ของ PA นะครับเก็บ TP 1 เท่านะครับแต่ในกรณีที่เขาอยู่ใกล้เส้น EMA นะครับเราสามารถเก็บกำไรได้ไกลกว่าเดิมนะครับอย่างจุดนี้เราไม่สามารถ SL ที่เส้นสีฟ้าได้นะครับเราก็ SL ที่ low ของ PA นะครับเก็บระยะตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับตรงจุดนี้ขั้นต่ำก็คือ TP 1 เท่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยกราฟมีการปิด bullish engulfing อีกครั้งนะครับแล้วก็ take action buy นะครับ SL ที่ PA นะครับแบบนี้นะครับก็เก็บ TP 1 เท่าได้นะครับจุดนี้นะครับจุดที่สูงแล้วนะครับเราก็ SL ที่ PA นะครับจะเห็นว่ากราฟเนี่ยสวิงสวิงนะครับจุดนี้เราก็ยังไม่ได้ take action นะครับถึงแม้จะเกิด bullish engulfing จนมีการเคลียร์ลงมานะครับเราก็โดน SL ไปนะครับอย่าไปเข้าเพิ่มนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยขาดทุนได้เพิ่มนั่นเองไม่ใช่ว่าจะกำไรเพิ่มนะครับจุดนี้ก็ SL ไปนะครับแท่งที่มี bullish engulfing ที่มีแท่งใหญ่ๆแบบนี้ก็มีโอกาสทำให้เราโดน SL เนื่องจากเรา buy ในราคาที่สูงจนเกินไป เขาก็มีโอกาสที่จะพักตัวหรือ sideway นะครับเพราะว่าเรา buy มาอย่างต่อเนื่อง จุดนี้นะครับก็ take action buy ขึ้นไปได้เก็บระยะ TP ได้นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่ง sell กันบ้างนะครับฝั่ง sell เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ bullish engulfing นะครับเราจะใช้ bearish แทนนะครับแต่ฝั่ง sell เนี่ยจะต่างจากฝั่ง buy ก็คือเวลาเขาลงเนี่ยเขาจะลงแรงนะครับเราสามารถ take action ตาม bearish engulfing ได้นะครับอย่างเช่นจุดนี้นะครับก็ take action sell นะครับ SL ที่ PA ก็ได้นะครับจะเก็บ TP 1 เท่าโดยประมาณนะครับจุดนี้อีกนะครับก็ take action sell เก็บ TP 1 เท่านะครับ SL ที่หางนะครับของ PA กรณีที่เรา SL ที่หางของ PA นะครับ เราก็เก็บกำไรที่ TP 1 เท่านะครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องปรับให้ตรงนะครับ เมื่อเก็บกำไร TP 1 เท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงบริเวณโซนนี้นะครับ เราก็ sell อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเกิด bearish engulfing นะครับ แล้วเราไม่สามารถวาง SL ไว้ที่ high ของ PA ได้นะครับ เราก็วางไว้ที่เส้นฟ้านะครับ ก็เก็บกำไร เบื้องต้นที่ TP 1 เท่าได้นะครับ หรือว่าจะไปปิดกำไรที่จุดที่เขาเกิด bullish engulfing ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราต้องปรับใช้และพลิกแพลงไปตามสถานการณ์จริงนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นในการเทรด เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า overtrade จนเกิดอารมณ์นะครับ ค่อยๆเทรด มีวินัยในการเข้าเทรดนะครับ bullish และ bearish engulfing ที่แสดงอยู่นะครับ อาจถูกทำลายได้นะครับ ถ้าเขาถูกทำลายเนี่ย ตัวข้อความของ bullish engulfing หรือ bearish engulfing เนี่ยก็จะหายไปเช่นเดียวกัน เมื่อข้อความหายไปถ้าเรา take action ไปแล้วนะครับ เราก็จำเป็นต้องยอมที่จะ cut ทิ้ง หรือวาง SL ไว้ในจุดที่ข้อความสามารถหายไป นั่นก็คือ price action ถูกทำลายนั่นเองนะครับ เจาะลึกให้เข้าใจพร้อมทำกำไรอย่างยั่งยืน เอาคืนตลาดอย่างมีวินัย กดติดตามช่อง 2K Trading ไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรในตลาด Forex และทองคำแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป หวังว่าระบบนี้จะช่วยให้คุณทำกำไรได้มากกว่าที่เคยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ